สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ช่วงนี้บ่ได้ไปสวนก็เอาบรรยากาศรอบๆหม่องทำงานมาฝาก นี่จะเป็นรางรถไฟเนาะ ของ หม่องใกล้ๆหม่องทำงานสุน่ะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเบิ่งแหน่ นี่ถ่ายจากตึก ชั้นที่ 36จ้ะเนี่ย พู้นฟากไปนั่นก็จะเป็นแถว นาโกย่า Station จ้ะสถานีนาโกย่าเนาะ ก็ที่สุมาทำงานนี่ก็จะห่างจากสถานีนาโกย่ามาประมาณหนึ่งสถานีจ้ะ เนี่ย ถ่ายจากมุมสูงเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ย มื้อนี้อากาศดีจ้า บ่ได้ไปสวนก็บ่ได้มี คลิปในสวนให้เพื่อนๆเบิ่งก็เอาบรรยากาศ รอบๆหม่องทำงานมาให้เบิ่งนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะถ้าผู้ใดมักมาเที่ยวญี่ปุ่นก็ ขอแนะนำ สถานีนี่ก็คือ อยู่จังหวัดไอจิ สถานีนาโกย่าจ้ะเพื่อนๆสถานีนาโกย่าเนาะ ที่สุถ่ายคลิปอยู่นี่ก็จะเป็นช่วงที่ว่าพักเที่ยงจ้ะ เนี่ยนั่งเบิ่งวิวจั่งซี้ล่ะจ้ะกินข้าวเที่ยงจ้ะเพื่อนๆ หม้องทำงานเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะเราก็ถ่าย รอบๆนอกมาให้เพื่อนๆเบิ่งนี่จ้ะเป็นจุดศูนย์รวมของ เส้นรางของ รถไฟจ้ะรางรถไฟจาก สถานีต่างๆเนาะเพิ่นก็จะมาสับรางกันตรงนี้จ้ะ เราเหลียวเห็นไปไกลๆที่เป็นถนนน่ะก็จะเป็น ทางด่วนจ้ะเพื่อนๆเป็นทางด่วนเนาะ นี่จ้ะ นี่แหละหม้องทำงานสุหม้องทำงานสุนี่เพิ่นจะเป็นตึกลักษณะสี่เหลี่ยมจ้ะสี่เหลี่ยมก็สามารถที่จะ มองเห็นวิวได้แตกต่างกัน ระหว่างสี่ส่วนนี่เนาะนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เป็นทางด่วนจ้ะ ทางด่วนเนาะ บ่รู้ไปสายใดสุก็บ่รู้คือกันล่ะจ้ะเนี่ย นี่แหละทางไปบ้านพวกสุก็ไปไกลๆพู้น นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ จะอีกมุมหนึ่งที่สุถ่ายเนาะจะเป็นใกล้ๆกับสถานี โทรทัศน์ชูเกียวทีวีว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ นี่ล่ะจ้ะเนี่ย นี่ถ่ายจากมุมสูงจ้ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างตอนกลับสุก็จะถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งอีกจ้ะ นี่แหละมื้อนี้อากาศดี นี่จ้ะทำงานซุมื้อ อยู่บนตึกนี่แหละจ้าเพื่อนๆ นี่เนาะ ไอ้ตรงที่เห็นข้างล่างเนี่ย เวลาเพิ่นจะมีคอนเสิร์ต เพิ่นก็จะมาจัดคอนเสิร์ตแถวๆ ตรงเนี้ยจ้า เป็นหม่องขึ้นชื่ออีกหม่องหนึ่งที่แยกออกมาจากไอ้นาโกย่า สถานีนาโกย่าประมาณหนึ่งสถานีแค่นั้นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสิมีชื่อว่าสถานีซาซาชิมะไลน์จ้ะ เนี่ยเห็นตึกของสถานีโทรทัศน์อยู่จ้ะเพื่อนๆ ชูเกียวทีวีว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ โอ้ย หาเทื่อเว้าผิดนี่จ้ะ จ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ สุก็ได้ออกเวรแล้วเนาะ นี่ถ่ายจากมุมข้างล่างให้เบิ่ง นี่จะเป็นไอ้สถานีโทรทัศน์ชูเกียวทีวี เนี่ยจ้ะ เวลาเขาเจ้ามาจัดคอนเสิร์ตก็จะมาตรงนี้เลย ตรงลาน เห็นที่มีสะพานลอยหม่องนั้นเนาะ พากันไปนี่จ้ะ และนี่ก็จะเป็นตึกสี่เหลี่ยมที่สุทำงานอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ย เพิ่นจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจ้ะ นี่แหละ ย่างทำงานอยู่เทิงนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ ตึกชั้นที่ 32 จ้ะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ บรรยากาศเนาะ ที่ว่าบ่ได้ไปสวนเนี่ย เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ บางเทื่อก็ถ้างานยุ่งก็ได้ล่วงเวลาจ้ะ จ้ะ ก็ส่งข่าวเพื่อนๆ เนาะ บ่ได้เงียบหายไปไสดอกจ้า ทำงานจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆ สุก็จะขึ้นจากสถานีนี้ไป จากสถานีซาซาชิมะไลน์ ไปลงที่สถานีนาโกย่า แล้วก็ถึงจะได้กลับไปฮอดบ้านน่ะประมาณ 40 นาทีจ้ะ จ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวสุกลับบ้านก่อนเด้อจ้า เนี่ย นั่งจากสถานีซาซาชิมะไลน์ ไปลงที่สถานีนาโกย่า แล้วต่อจากนาโกย่าก็ไปลงที่บ้านจ้า ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 40 นาทีต่อมื้อจ้า นี่แหละจ้าเพื่อนๆ ไปกลับเนาะ ไป 40 กลับ 40 เนี่ยจะเป็นสถานีซาซาชิมะไลน์ เนี่ยเดี๋ยวสุก็จะกลับไปที่สถานีนาโกย่าจ้า จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าจะมาถ่ายคลิปรอบๆ บริเวณที่ทำงานให้เบิ่งอีกเด้อจ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ